What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ Nike Air Jordan 1 ในสีที่มีชื่อว่า Game Royal Royal Toe หรือว่า White Royal นะครับผมคือชื่อมันมีเรียกเยอะมากนะครับในแต่ละช่องแต่ละสื่อนะครับก็จะให้ชื่อที่มันแตกต่างกันนะครับ แต่ก็มันคือคู่นี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่พร้อมที่จะไปดูแล้วนะครับ กดไลค์มาคนละหนึ่งทีนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ตอนนี้เลยนะครับผมกดเลยนะฮะถ้าเกิดใครทำแล้วขอบคุณมากครับ และเราไปเริ่มดูกันเลย let's go รองเท้าขยับออกไปก่อนนะครับ เรามาเริ่มดูจากตัวกล่องเลยนะฮะ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้ากันนะครับ ก็คือกล่องของ Air Jordan 1 นะครับ จะเป็นกล่องสีดำแล้วก็จะมี Swoosh Nike สีแดงนะครับ นี่เลยรอบด้านเลยนะฮะ ตรงสติ๊กเกอร์ size tag นะครับ คู่นี้เป็น 10 US นะครับ แล้วก็เขียนชื่อรองเท้าเอาไว้ว่า Air Jordan 1 Retro High OG นะครับ รหัสรองเท้า 555088014 นะครับประมาณนี้นะกล่องรองเท้า กลับมาดูกันที่ตัวรองเท้ากันนะครับ คู่นี้จะเป็น Nike Air Jordan 1 นะครับ อย่างที่บอกชื่อมันมีเรียกเยอะมากนะแต่ผมจะเรียกในคลิปนี้ว่า Royal Toe แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะครับ แต่หลายๆสื่อนะครับก็จะให้ชื่อของมันที่แตกต่างกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็น White Royal Royal Toe Game Royal นะครับ คือมันก็จะเป็นคู่นี้แหละครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ Nike Sneaker นะครับเขาจะอธิบายชื่อสินค้า Product นี้ไว้ว่า Nike Air Jordan 1 White Royal นะครับผมและคู่นี้นะครับวางขายไปเรียบร้อยนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขายหมดเกลี้ยงโซเอานะครับเป็นเพราะว่ากระแสของ Nike Air Jordan 1 ที่กลับมาพร้อมกับซีรีส์ The Last Dance นะครับ
Hangs, fires, yes! The Bulls lead 87-86.
แต่ไม่เป็นไรนะมีข้อมูลใหม่อัปเดตล่าสุดนะครับว่าคู่นี้เนี่ยครับจะทำการ restock ที่หน้าเว็บไซต์ Nike Sneaker นะครับในวันที่ 6 เดือน 6 นะครับเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่พลาดรอบที่แล้วนะครับคุณมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการกดรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Air Jordan 1 เรามาเริ่มดูดีไซน์กับ colorway ของคู่นี้นะครับดีไซน์ของมันเนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือดีไซน์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับก็คือ Air Jordan 1 นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะฮะเป็นทรง OG Retro นะครับที่ทำมาตั้ง 30 กว่าปีแล้วนะครับไม่เคยเปลี่ยนไปนะฮะประมาณนี้นะครับนี่คือ Air Jordan 1 High นะส่วน colorway ของคู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็นชื่อ White Royal Game Royal หรือว่า Royal Toe นะครับเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมมันต้องมีคำว่า Royal อยู่ทุกชื่อนะครับที่เขาเรียกคู่นี้นะฮะคำว่า Royal เนี่ยจริงๆแล้วมันแทนสีน้ำเงินนะครับหรือว่า Royal Blue นะครับเป็นสี OG ที่ออกเมื่อปี 1985 นะครับตัวนั้นคือ Royal Blue นะครับจะเป็นดำล้วนแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนิดๆหน่อยๆนะฮะเลยใช้คำว่า Royal มาถึงทุกวันนี้นะครับส่วนคู่นี้ที่ผมถืออยู่นะครับ Royal Toe เนี่ยคือมันจะประกอบไปด้วย 3 สีหลักๆนะครับสีน้ำเงิน สีดำแล้วก็สีขาวนะครับประมาณนี้นะมาดูส่วนของ upper นะครับ upper ของคู่นี้เนี่ยวัสดุทั้งหมดนะฮะจะเป็นวัสดุหนังหมดเลยนะฮะจะเป็นหนังสีน้ำเงินตรงนี้สีดำสีขาวเนี่ยจะใช้วัสดุหนัง แล้วก็เป็นวัสดุหนังที่ค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับสัมผัสนุ่มนะครับมาดูต่อกันที่บริเวณ toe box ครับหน้าเท้าเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้ผมจำคู่นี้ว่าคู่นี้ผมจะเรียกว่า Royal Toe นะเพราะว่าบริเวณ toe box เนี่ยมันจะเป็น Royal Blue ไงแค่ตรงนี้เอง relate กับตัว OG 1985 นะครับคือตรงนี้จะเหมือนที่สุดแล้วนะครับมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำตรงนี้นะฮะตรง mudguard ไปต่อกันที่ส่วนของ side panel นะครับ เราจะได้ swoosh หนังสีดำนะครับ แล้วก็background ของมันสีขาวเนี่ย ผมตั้งใจเลยว่าจะเก็บ Air Jordan ที่เป็น swoosh สีดำแหละ คือหลาย ๆ คู่ที่ผ่านมาผมสังเกตแล้วว่าทำไมผมชอบเก็บ Air Jordan ที่เป็น swoosh ดำแล้วก็background ขาวเนี่ย ใครจะเก็บตามผมก็ได้นะไม่ว่ากัน อันนี้เป็นเป้าหมายของผมนะฮะ นี่เลยสองข้างจะเหมือนกันนะครับ จะเป็น swoosh ดำ background ขาวนะ และ ankle strap นะครับสายรัดข้อเท้าเนี่ยคู่นี้จะให้เป็นสายรัดข้อเท้าหนังสีดำนะครับ แล้วก็มีปั๊ม wing logo นะสีขาวเลย ตัดกันได้สวยมากนะครับขาวกับดำนะครับ detail ตรงนี้สุดยอดมากครับพลิกมาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ตรง heel cup เนี่ยเราจะได้หนังสีดำนะครับ และบน top ankle เนี่ยเราจะได้สีน้ำเงินแบบนี้เลย สวยงามมากเหมือนกันนะครับพลิกกลับมาดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ร้อยเชือกนะครับ ถ้าเป็นคู่ใหม่มือหนึ่งซื้อจาก nike.com เนี่ยเขาจะร้อย Air Jordan 1 แค่ชั้นเดียวนะครับ อันนี้เอาไว้เช็คได้เลยว่าเออเป็นของที่แบบใส่มาหรือไม่ใส่มานะครับเขาจะร้อยมาอย่างนี้ แล้วก็จะซ่อนเชือกไว้ด้านในครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เนาะลิ้นที่เขาให้มาจะเป็นลิ้นสีดำนะครับ เป็นไนลอนนะครับ นี่เลยลื่นๆกันน้ำเนาะ ก็เป็นลิ้นที่แบบว่าเป็นวัสดุแบบว่าค่อนข้างจะใช้ซ้ำบ่อยมากครับ และข้างบนตรงนี้เนี่ยเราจะได้แท็กหนังนะครับ สีดำเนาะ แล้วก็จะมีโลโก้ Nike Air นะครับ สีขาวขาวดำสวยมากนะครับ มันคล้ายๆกับตัว Wing Logo เลย สวยงามมากครับ จุดนี้ก็สุดยอด พูดถึงเรื่องเชือกที่เขาให้มานะครับ เชือกที่เขาให้มาจะเป็นเชือกสีดำนะครับ อ่ะเอาออกมาให้ดูเลย โอ้โอ้โอ้เชือกสีดำแบนนะครับ ปกติเขาก็จะให้แบบนี้มานะฮะ ที่ติดกับตัวรองเท้าจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะแถมนี่เลยฮะ สีน้ำเงินนะครับ เอาไว้ใส่ล้อกับตัว Royal Blue ตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย เปิดมาดูด้านในนะครับ ตัว insole จะเป็น insole สีดำนะครับ แล้วก็จะมีกรีนตัวโลโก้ Nike Air สีน้ำเงินม่วงๆนะฮะ ผมก็ดูไม่ออกตรงนี้เป็นจุดที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยอ่ะ มันดูงานไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ใส่ๆไปเดี๋ยวมันก็ลอกหายไปเอง upper จบไปนะครับ เรามาดูส่วนของพื้นรองเท้ากันนะครับ พื้นรองเท้าเนี่ยบริเวณ midsole เนี่ยเราจะได้ midsole ยางสีขาว แล้วก็เดินด้ายสีขาวนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ และเราก็จะมี Air Unit ซ่อนอยู่ด้านในนะครับผมแต่มองไม่เห็นเนาะเพราะว่าคู่นี้ก็ออกแบบตั้งแต่ปี 1985 และ Air Unit จะซ่อนอยู่ข้างในเล็กๆ อยู่ใต้พื้นรองเท้าของเรานะครับ และ outsole ของเขาที่ให้มาก็จะเป็น outsole แบบ OG เลย ไม่เคยเปลี่ยนดีไซน์นะครับ แบบนี้เลยเป็นสี Royal Blue นะครับ สีสวยงามมากใครที่เป็นแบบคนที่ชอบสีน้ำเงินเป็นแฟนสีน้ำเงินนะครับคู่นี้ต้องโดนนะครับ ประมาณนี้นะฮะรีวิวรองเท้า และนั่นก็คือรีวิวทั้งหมดของวันนี้นะครับ กับตัว Nike Air Jordan 1 High Royal Toe คู่นี้นะครับ ใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับ อย่างที่บอกนะครับ จะมีการ restock นะครับ เดือน 6 วันที่ 6 นะครับ ก็คือเดือนหน้านี้เองที่เว็บไซต์ Nike Sneaker นะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมโชคชะตาของคุณให้พร้อมนะครับ ส่วนคำแนะนำในการเลือกไซส์นะครับ Nike Air Jordan 1 นะครับ ไปที่ตรงไซส์ได้เลยนะครับผม True to Size สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับรองเท้าคู่นี้ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรองเท้าแบบนี้นะครับ กดไลค์เข้ามาให้ผมดูเยอะๆเลยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะฮะอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรองเท้าใหม่ๆนะครับจะได้ดูเป็นคนแรกไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace out.